คะเนคะเนโพด้วยคะเนโพตุขนม เออคะเนโพขนมตุขนม
มาแล้ว มาแล้ว โอ้ยฟ้าแล้ว ก็ดูช่วงเย็นๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ติดตั้งเครื่อง ตรงเครื่องเครื่องเครื่องฉายนะครับ ก็ ก็มาเจอกันอีกรอบเย็นนะครับ แดดร่มลมตกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ จะห้าโมงแล้ว ห้าโมงเย็นนะ แดดในทุ่งนาวันนี้น่าจะสิบแปดเมตรนะครับ
មកអឺបត់មកក៏យូរគ្រិនហើយមិនបាននិយាយប្រាប់បងប្អូនខ្លះក៏មិនទិញណោះក៏អុយវិទ្យាគេប្រកាសគេថាគ្រឿងវិទ្យាគេណុកថាគេមិនបានលឺដល់ហើយទៅចាស់ក៏ខមាតក៏เป็นตัวแทนเจ้าภาพបាទ ขมาดก็บานใหญ่ปรับไม่เอาบอกปูน ปรึกนี้ก็น้องถึงเรินเวียนังวัด โซลพุกเยอะไงที่เดิมถ้าดักกันจางกันจางจางสมัยก็ดักพุกเอ้ยวัดตกพุกเลย แท้โดยอย่างเจ้าก็ รานะผู้ประสงค์มันก็เจ้าภาพ ลองช่วยเธอบอลเวีย มันก็เจ้าภาพประกินลูกก็เลยถ้าอุจจาระให้ มันสูตรมันสูตรเอาประเทมสูตรบางสุกุลเลยอันนี้ก็มันหลอยบาท เรื่องจับก็เจ้าภาพบานครบครบเนี่ยประกองตะปูนเนี่ยสันดาน
นะครับ ทำเป็นบันไดนะครับ กลุบกลุบคณี
มุกประสงค์นำจุย บนเนี่ยใจโคตรเจ้ายืนนี่ไง อะไรก็เอาท่าอย่างเจ้าให้ก็เตรียมครูนงู โอ้ยงู ไอ้ก็เจ้าภาพบ้านประกิน ลูกครบครบเนี่ยบาท และก็ต้องการโครงก็นิยมเจ้าภาพบ้าน เป็นบริการเมียน เหตุโดยเจ้าก็เจ้าภาพก็เตรียมพอเด้อก็ไม่ได้อ้อยแต่เนี่ยเส้น
ก็จะบังจออยู่นะครับ
บองปูนเนี่ยสันดานเจ้าภาพก็ต้อง จูยสมทบไปเรื่อยๆแต่ดูสรุยสเริงตามเมียนตามเกิด เออ น่าทรงเจ้าภาพทุกนะเจ๊เราบัญชีนี่ครับ ผู้ประสงค์ก็ส่งซองนำเจ้าภาพมาเด้อบัด
ตรงนี้ลุยโคลนเลยนะครับ ตรงนี้
เราเวลาทีนี้
ตรงนี้ลุยโคลนเลยนะตอนเขาลุยโคลนผมถ่ายไกลๆครับ
ช่วยช่วยเด้อบาทช่วยช่วยครบครบเนี่ยบาทที่ก็ช่วย
ผมไม่ได้มาถ่ายใกล้ๆ
ช่วยช่วยจะเริ่มมันนาก็
ตรงนี้ลุยโคลนเลยนะ
ช่วยช่วยเคลียร์เต้า ไว้เราไปรวยเต้ามาเคลียร์ เมียนโอ้ยทุกปันปันเงือกเต้บาทมีแต่เงือกทุกทุกทุกนะ มันได้เทียมพร้อมอะไร เนี่ยกระดานอัดก็มันก็รูดมันเต้ก็มันก็ เพราะเงือกนี่เองบาทตาอนุญาตด้วยมันมานปรับล่วงหน้า เหมือนไอ้เซนเหมือนมันต้นกันเทนบาทอันนี้คือแต่ทุกที่สุด เอ่ออาจจะมันเล่นแต่ครุกครุกเนี่ยเนาะมันเมียนร้านนองนองเนาบ้านเต้แต่ครุกเนี่ย เออนี่เหตุโดยเจ้าบ้านชี้แจง โอ้ยไม่เอาบางปูนอาจจะรับรู้ รับได้เหตุผลก็เลยก็จะนา เนี่ยเมียนเนี่ยกระสอบลงนาก็เจ้าแต่ช่วยគ្នាដូចច្រោះហើយបានវារួចបនបានបានសមាធក៏សុំអរគុណស្រុកខ្មែរយើងក៏ស្នាប់ស្នុនយ៉ាងជាមួយមូលពេកពឿញសមាធក៏សុំខอบคุณច្រើនច្រើននើបាទទៅអាយុវិញហែងច្រើនគ្រប់គ្រប់គ្នាបាទ សុំនិយាយតែប៉ុណ្ណេះហើយបាទ។
ขออย่าให้ฝนตกแล้วกันนะครับวันนี้ แต่ถามว่าที่แฉะไหมก็ก็แฉะใช้ได้อยู่นะ <laughs> มันเป็นทุ่งนานะครับ อันนี้ทำไมเอาตู้มาเหมือนเอาตู้มาเหลือ อ๋อ เสียงกลางครับ อันนี้เสียงกลาง เสียงกลาง เสียงกลางยังไม่ได้ตั้งนะ อันนี้เสียงกลาง เสียงกลางยังไม่ได้ตั้งนะครับ ก็ตั้งแต่อ่าเนี่ย ยี่สิบสี่ดอก ยี่สิบสี่ สี่สิบแปดดอกนะครับ เสียงกลางยังไม่ได้ตั้งนะครับ ว่าฟ้าแลบ เอฟ ซี บอกไม่ต้องเปิดเสียงเพลงใส่ได้ไหมอยากฟังเสียงธรรมชาติ ก็ไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรให้ฟังนะครับ เพราะว่า เป็นช่วงเขาติดตั้งอุปกรณ์เนาะมันก็ไม่มีเสียงพูดอะไรอยู่แล้ว นอกจากเขาจะสนทนากันทั่วไปนะครับ ผมก็เลยเปิด อ่าซาวเพลงใส่นะครับ ก็อาจจะมี ชอบไม่ชอบนะครับ จะให้ถูกใจทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกต้องไหมครับ คนร้อยคนอาจจะมีไม่ถูกใจคนสองคน มันก็ใช่ว่าจะถูกใจทุกคนใช่ไหม ก็ให้ดูด้านหลังโครงสร้างของจอนะครับ ตอนนี้ไม่มีเสียงหรอกครับ ถ้าผมไม่พูด แล้วก็ ทีมงานนันทวันถ้าเขาไม่คุยกันมันก็ไม่มีเสียงอยู่แล้ว เพราะว่ายังไม่มีการใช้เสียงนะครับ ที่ผมเปิดซาวเพลงใส่เพราะว่า ผม ไม่ได้พูดไงครับ ผมไม่ได้พูดเนาะก็ให้ฟังซาวดนตรี ฟังซาวดนตรีก็ดูเขาติดตั้งไปอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เลย ใส่ดนตรีใส่เพลงกันตึมของล็อกคงคุยลงไปอะครับ ก็ผมก็ไม่ต้องพูดอะไร ก็ให้ท่านดูบรรยากาศ การติดตั้งอุปกรณ์อย่างนี้ครับ อ่านะก็ มันก็ได้บรรยากาศอยู่นะครับเพียงแต่ว่าผมแทรก ดนตรีอ่าเพลงลงไปเนาะให้ให้ให้ผมอ่าประกอบให้ฟังนะครับเบาๆเองนะครับไม่ใช่ดังเนาะ เพราะว่าถ้าผมไม่พูดถ้าผมไม่พูดแล้วผมไม่ใส่ อ่าเพลงลงไปมันก็ยิ่งจะเงียบ มันก็ยิ่งไม่น่าดูอะครับ อันอันนี้เป็นด้านหลังจอนะครับด้านหลังจอโครงสร้าง ด้านหลังจอข้างบนก็ยังติดไฟอยู่นะครับยังยังติดไม่เสร็จนะครับ กลัวแต่ฝนแหละครับดูมันมาแล้วมันมืดมันมืด กลัวอย่างเดียวครับ กลัวอย่างเดียว โอ้แต่กลางวันแดดจ้ามากเลยนะครับพอตกเย็นมา ครับก็ให้ชมบรรยากาศคลิปนี้ก็ให้ชมยาวๆกันไปเลยนะครับ โอ้โห ได้ยินเสียงอะไรไหมครับฟ้าแลบครับเมื่อกี้ เสียงเขียดเสียงเขียดจนาครับเสียงเขียดจนา ฟ้าแลบคือคืออันนั้นมันตกที่อื่นนะครับตกที่อื่น เสียงเขียดร้องครับ มันได้บรรยากาศมากเลยครับท่านผู้ชมเสียงเขียดร้องครับ ได้ยินไหมครับเสียงเขียดร้อง ก็ติดตั้งอุปกรณ์ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่า อ่า เสียงกลางยังยังไม่ได้ติดตั้งนะครับยังไม่ได้ติดตั้ง ก็ยังไม่เสร็จคาดว่าน่าจะน่าจะ ซาวเช็คน่าจะล่าช้าอยู่นะครับ ครับก็จบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ